ใน WordPress นี้เราสามารถจะเปลี่ยนภาษาในการแสดงผลได้อย่างง่ายๆ อย่างในตัวอย่างนี้แสดงผลเป็นภาษาอังกฤษ หากต้องการจะเปลี่ยนการแสดงผลเป็นภาษาไทย ให้คลิกไปที่เมนู Setting เลื่อนไปที่ด้านล่าง ไปที่ Site Language จากนั้นก็คลิกไปที่รายการภาษาที่ปรากฏขึ้น แล้วก็เลื่อน Scroll Bar เลือกไทย แล้วก็คลิก Save Change รอสักครู่ การแสดงผลก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยตามที่เราได้เลือกเอาไว้ ตอนนี้ก็แสดงผลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยตามที่เราได้เลือกเอาไว้ หากต้องการจะกลับให้การแสดงผลนั้นเป็นภาษาอังกฤษ ก็สามารถจะทำได้โดยการเลื่อนไปที่ด้านล่าง ไปที่ภาษาของเว็บ แล้วก็คลิก เลือก English คลิกบันทึกการเปลี่ยนแปลง WordPress ก็จะกลับมาแสดงเป็นภาษาอังกฤษอีกครั้งตามที่เราได้เลือกเอาไว้